สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะกับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะสำหรับคลิปนี้โพสต์นี้นะคะกิ๊กทำมานะคะ เพราะว่าหลายๆคนสอบถามเข้ามาไปดูคลิปในช่อง YouTube แล้วนะคะ ตัว UL Plus นะคะ แต่ยังเอ๊ะอาจจะไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าต้องดูว่า อายุของคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จาก UL Plus ที่ดังค่อนข้างดังมากๆ ที่คนให้ความสนใจ ก็เพราะว่าเป็นประกันชีวิตนะคะ ที่คุณสามารถกำหนดเบี้ยประกันได้นะคะกำหนดทุนประกันชีวิตได้นะคะ ว่าคุณอยากจ่ายเบี้ยเท่านี้อยากได้ทุนประกันชีวิตเท่านี้อ่ะให้คุณทำแบบ UL Plus นะคะ ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างกับประกันชีวิตแบบสามัญทั่วๆไปนะคะ ที่หากคุณต้องการทำทุน 1 ล้าน 5 ล้าน บริษัทประกันเราจะกำหนดเบี้ยให้ว่าอ่ะคุณอายุเท่านี้คุณต้องจ่ายเบี้ยเท่านี้นะนั่นคือแบบสามัญแต่สำหรับ UL Plus อะค่ะเหมือนเคสนี้นะคะเบี้ยประกันเริ่มต้นคือปีละ 12,000 บาทนะคะ หรือว่าตกเดือนละ 1,000 บาทนะคะ คุณผู้หญิงอายุ 31 ปีนะคะเขาอยากทำทุนประกันสัก 5 ล้านกิ๊กก็เลยทำให้นะคะ ตัวนี้พอรันที่อัตราผลตอบแทนที่ 3.5%นะคะ จ่ายเดือนละ 1,000 ปีละ 12,000นะคะ จะคุ้มครองถึงอายุ 61 ปีนะคะ ทุนประกันชีวิตคือ 5 ล้านนะคะ เช่นถ้าสมมติอายุ 50 ละกัน ถ้าเสียชีวิตตอนอายุ 50อะค่ะ ผู้รับผลประโยชน์จะได้อยู่ที่ประมาณ 5.16 ล้านบาทนะคะ แล้วชำระเบี้ยรวมมาเท่าไหร่ชำระเบี้ยรวมนะคะ ก็คือ 240,000 มูลค่าการลงทุนอยู่ที่ 159,789 บาท เดี๋ยวตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมในคลิปยาวนะคะ ว่าแต่ละตัวรายละเอียดเป็นยังไง แต่ตัวอย่างนี้นะคะกิ๊กบอกเลยค่ะ เป็นผู้หญิงอายุ 31 ปีชำระเบี้ยปีละ 12,000 บาทนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากชำระเบี้ยประกันแค่ 20 ปีแล้วหยุดชำระตัวนี้หยุดชำระเบี้ยตอนปีที่ 20 แต่ความคุ้มครองมีไปจนถึงอายุ 61 ปีเห็นไหมคะ ว่าความคุ้มครองเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจแบบประกันที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะคะ ก็ดูที่โครงการเมืองไทย UL Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต หรือว่าแจ้งเพศแจ้งอายุนะคะกำหนดเบี้ยประกันหรือว่ากำหนดทุนประกันที่ต้องการนะคะ แจ้งกิ๊กในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊กทำสรุปแผนแล้วก็มาอธิบายให้เพิ่มเติมค่ะ